อืม สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะจ้า
สวัสดีครับ
พ่อน้องเจ้านาย เป็นอะไร
พูดแล้ว
พูดแล้วบัดทีนี้ไม้ยังเจออีกอยู่จ้ะ นี่ดิ โอ้โอ้โอ้ โอ้
ขอบคุณ
ดอกใหญ่เลยเด้เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
ทางนี้ นี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ ไฟเฮาแจ้งพูด ไป
สมควร
<laughs> ไฟเฮาแจ้งพูดนี่จ้ะ โอ้มียาวไปพูดเลยจ้ะ มาพ่อน้องเจ้านายเอาจากไหนก่อนดีนะ โอ้ อยู่ใน <laughs> ชันอยู่เด้นี่ หน้าผาชันๆอยู่เด้นี่เห็นจ้ะ โอ้ยดูดิ มาขี่รถมานี่จ้ะก็เลยเห็น แต่ทุกมือไอ้วะ มือกลางเว้นเขาก็เลาะอยู่เด้แต่บ่เห็นตอนมันยังน้อย <laughs> มาเห็นอีกทีมันดอกใหญ่แล้วดอกสำนีแหล้วเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะแซ่บ รุ่นอีกรุ่นนึงแหละจ้ะรุ่นนี้ ใหญ่เติบมาจ้ะเดี๋ยวพ่อน้องเจ้านายจะงัดให้เบิ่งด้วยจ้าเอาแบบจวดๆเลยจ้ะ งัดเลยจ้ะ เกิดในพื้นที่บ่อยากให้เกิด <laughs> ขาวจั่วอยู่ ดอกอ้วนอ้วน ขุดแล้วก็เก็บ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำจ้ะตั้งบ่ได้นำเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ที่กระบุกกระบับ เนินด้วยจ้ะนี่ โอ้ ขายาว อืม โอ้ ไปโตดกันอีก
คือได้มั่งเนี่ย
นี่เดี๋ยวพ่อน้องเจ้านาย ลบ ลมผ่านหูฟิวฟิวเลย พ่อน้องเจ้านายสิแทงก่อนบ่ แทงไว้ก่อนบ่ หรือจะได้ พ่อแม่พี่น้องรุ่นนำว่าเสียมสี ทั้งหูแม่น้องเจ้านายอยู่บ่ ไฟกับเบิดเลยเด้พ่อน้องเจ้านายฮะ
แทงไว้เห็นบ่มันมันบ่เห็น
บ่เห็นเนาะ ต้องแทงนำเก็บนำจ้ะ พลึบลง
อ๋อ
อืม ขนาดขึ้นแล้วเด้ แตกไปตรงกันจะไหน นี่ ใส่ เขาก็ไปเห็น อืมขาเพิ่น ยังดอกนี้ยังบ่ถึง ปล่อยลงมา
นี่ มันโผล่
พูดจักหน่อยแล้วเสียมชึกกันเลยเนาะพี่น้องเจ้านายเนาะ อืม มันเอายากจ้ะ อืม ไว้ เถียวเขียวเลย คือยัง
ขาเพิ่นเป็นตายาวยาวพูนนี่
ยาว ถ้าเอาได้ยาวยาว แต่คือว่าอะไรจ้ะเอาได้เท่าที่เอา เอาให้ได้ยาวที่สุด อยู่ใต้โพนนี่นี่ก็เลย
นี่ดิ มันบ่ได้โผล่ขึ้นมา
เอายังบ่ทันโผล่
ดอกบักใหญ่แล้วเพิ่นโผล่อยู่
ปวกกินเลยแต่ว่าเนาะ
นี่ดิเพิ่นโผล่อีกนี่
อะไร
นี่ดิ
โผล่ขึ้นมาแต่ละดอกสองดอก นี่ อื
อ๋อ
ม แตก อ้าว เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ มา
ขาอยู่ไสล่ะ
ขาเพิ่นคือสิยาวยาว ลงมาจะไม่ได้ ตาเดาตาเดา มา
โอ้ไหล
หืม
ลื่น
อือฮึ เขาก็ลื่นคือกัน เบิ่งจะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ้ มันเป็นแถวอยู่ ขาวอยู่ เอาไปทางดินเลยวะ เดี๋ยวค่อยไปแคะเนาะไปนึงจะไหนเนาะ อ่ะข้าวคุดจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาดึกแล้ว เฮายังพากันหาเห็ดอยู่ ผู้อื่นก็เจ้านอนหมดแล้ว
พอตัวน้อยเด้เนาะ เป็นขาเพิ่นสุดก็ได้
อืม ขายาวเขานะ ถ้าพอตอนน้อยแล้วเป็นอะไร บ่เจอตอนน้อยเลาะอยู่ <laughs> เลาะตั้งแต่ยังบ่วันพระผู้ บ่เจอ เพื่อเฮ็ดออกมันว่า พอแม่แม่น้องเจนายกับพ่อน้องเจนายเบิ่งอากาศด้วยจ้ะกับวันพระ พากันเบิ่งอากาศร้อนๆแหละเอาแหละบ่พากันรับกันนอนเลยจ้ะ เฮ็ดออกเพิ่นว่า เทื่อออกเทื่อบ่ออกบางเทื่อไปก็บ่มีคนเฮ็ด บัดใดเพิ่นว่าลายฟ้าลายท้องฟ้านะจ๊ะ เป็นจังใดพ่อน้องเจนาย เบิ่งลายเฮ็ดในท้องฟ้าค่ะ
บ่บ่ได้
<laughs> นี่ลายเฮ็ดเพิ่นว่า ลายเลย แม่น้องเจนายบ่เบิ่งนำละ ย่างเลาะเจอก็จังว่าเจอเนาะพ่อน้องเจนายเนาะ แต่พ่อน้องเจนายแหละมีไปเบิด เอาเอาเฮ็ดแหละเพิ่นว่า
มันไหลเด้เดี๋ยวนี้
ไหล เฮาดูอยู่ที่ดีละ โอ้ ห่างๆเลยจ้ะ มาลงมาขาเพื่อนกันยาวๆ โอ้ คนคุดกิ้งลงมาเลยอยากหัวแหละ อย่ากิ้งเด้ ว่าเป็นอย่างที่ทับเฮา นะจ๊ะ นี่นี่ดอกนึง ไปเดี๋ยวไปหมู่พุ่นเลยนะจ๊ะ เห็นยังบ่ บงกือก็อยากกินเห็ด
โอ้ผ่าน
โผล่ขึ้นมาอีกแล้วนี้ เอาบงกือก็ไปยอมออกคนนั้นใจ ชุบชุบชุบ เออ เอาเพื่อนออกนะไหม ไม่ยอมออกอีก
เพิ่นกินเด้นี่
กินเห็ดปะ
เออดิหอยไปเจาะก็ได้
อืม เอาแล้วว่าแต่ปวกแต่นอนกิน บ่งกือกะกินเด้อ เห็ดของแซ่บ
โอ้ยกึ่งจะปวดคอมันสั่นหลายก็ได้
ลุยเลยบ่ โอ้ มาอยู่ใต้โพนอีกแล้วจ้ะ สูงเทเด้อนี่ มีอีกบ่คนไหน นั่งลัดเฮ็ดอยู่ท่าอยู่นี่แหละจ้ะเฮา เด้ เอาปัวกินละ
ปัวกินแล้ว
โทษบ่เห็น เรียงแถวเลย เจองานหินเลย <laughs> ค่ำนี้ ไม่ง่ายเลยนะวิ ย้ายมุมแล้วจ้ะ ย้ายมาอยู่ข้างๆ อยู่ไกลๆเอานะจ๊ะ อยู่ไกลๆเสียวอาวุธพน้องเจ้านาย โคะหัว โอ้ยยังอีกตั้งหลายด้วยนี่ ระวังกิ้งเด้อ พ่อแม่พี่น้องเห็นเด้อเวลากิ้งลงค่ะ น้องเจ้านายไปตกน้ำมาบะ
อืม
เสือจนเราเปียกกู
เอ้า
เอาก็เป็นอย่างสั้น
มันหูถากไหม เอ้า
หากไม่ตัวร้าย มา โยนมาโยนมา ปานว่าอาบน้ำมาใหม่ๆ เปียกเปิดพนังจะได้ เป็นดอกใหญ่ ใส่มากครับไม่ใช่
อืมน้ำ
นี่ ได้หลายแล้วเด้อ เป็นอย่างตีกันกับหนามโอ้ไผ่หิวกล้วยบอกกล้วยอยู่ข้างหลังคนนั้นจะไหน <laughs> กล้วยป่า มีครบ อืม ใช่ไหมได้แบบถือตะกร้าอยู่ อย่ามาโงน
อืม เห็ดยัง
หากระโพบะ
เห็ดยังมาปู
อืม
มันดอกน้อยๆได้ยังมาปูบ่
<laughs> ยังโวฮู เท่ากับ
ดิยังมาปูบ่
ได้
ดิเสียขาดแล้วนี่ดอกเพิ่นจะอยู่ไส
อืม เอาเอาดอกนั้นออกมา เอาดอกนี้ออกมาขาดแล้วบ่ เห็นเพิ่นตีงหลายเทื่อแล้วบ่แม่นหยังดอก
หาดอกอยู่นี่ก็ โอ้ เสียบมองดอกมันน้อยเดียว
อืม อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อจ้ะ เริ่มอยากไอแล้วเด้อบัดนี้ เราอยู่ใกล้น้ำผมแล้วนะพี่น้องจะไหนเนาะ เสียงน้ำชักๆนี่นี่นี่ ดอกนี้หากระโพ หากระโพ หากระโพเท่ากับเป็นบ่าวแล้ว รุ่นนี้ห้องหากระโพ อึบฉึบ พบ เป็นดอกเพิ่นบักใหญ่ แต่ว่าหากระโพดด้วยจ้ะ แปลกๆเนาะ ดอกบักใหญ่เท่ากับหากระโพ น่าจะเป็นน้ำโพนเนาะเพราะน้องเจนายเนาะโพนนี่เพิ่นมุกเพิ่นละดอกใหญ่
อืม
เกิดปุ๊บใหญ่ปั๊บ ใส่เลยจ้ะ เอาสิไป ประคองตะกร้าไว้เดี๋ยวตะกร้าสิคว่ำ โอ้ ข้างบนก็อย่างอีกบาอืด อยู่ทางอื่นได้เก็บเห็ดกันบ่เนาะ หรือออกแต่อยู่ทางเฮานี่เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
อืม เออหักมาทาง
เก็บมาเลยจ้ะ ชึบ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  ชึบชึบ
เห็นดอกเดียวเป็นโพสอง
สอง ข้างบนพวกกระไรดอกอยู่เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะพ่อน้องเจ้านายเอาเลยเด้อข้างบนค่ะพ่อแม่นยัง ขึ้นบ่ได้แล้วจ้ะไปเดี๋ยวเราถ่า ไปพื้นอีกทีนึง ขึ้นข้างบนกันก่อนจ้ะ มา ขึ้นมาหากันแล้วจ้ะ ข้างบนแล้วปะนี่ พ่อน้องเจ้านายขาเมื่อเขาปิดตาเมื่อเด้อเขาย่านเขาเห็นเฮ็ดอีก เพื่อสิแล้วแต่ละโพนด้วยจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน ตอนเรามาฮอดนี่ประมาณสี่ทุ่ม เราขุดแล้วนี่ประมาณจักทุ่ม เออจุบ พนักงานยังอีกดอกนึงอะเด้ ไฟพนักงานใกล้สิเบิดละ เหลืออีกนิดนึง มีเพิ่มบ่ ชึบ โดย ยาวยาว ไปอีก สี่ดอกห้าดอกหกดอก ไล่ไปเรื่อยๆ สรุปหลาย น้องเจ้านายใส่กำลังขนาดเลยแรงนี่ คำนี่ ขี้มูกก็อยากย้อย ปาดเอาใส่มือแบบนี้แล้วเป็นอย่างนี้ ไม่ยอมออก ติดดีบักคัก ยากง่ายตามสภาพเลยเด้อจ้ะ ประมาณนี้เลย ขูดเห็ด ถ้าสิเอาสั้นก็เสียดายค่ะเพื่อน ถ้าคุดก็เมื่อยจักหน่อย เจ้าเปรียวบอกพี่กันนะ
อืม
อืมเป็นจุ่มอยู่ ดอกอ้วนๆเลยจ้ะ อึ๊บ
โอ้
นี่ สิเต็มละตะกร้าเฮา ตะกร้าใหญ่ตะกร้าหมานเฮา โอ้ ตะกร้าง่อย เอาได้บ่พ่อน้องเจ้านาย เอาได้
อีกเครื่องนึงนะ
ปวกกินครึ่งนึงอะ เอาไปกินอีกครึ่งนึง แบ่งกันกิน โอ้ยยังอยู่ในเสียมอยู่ ไม่ยอมขึ้นใต้โต๊ะ อืม ปวกครึ่งนึงขนครึ่งนึง ใส่เวลาขนาด ยังอีกด้วยจ้ะยังอีกหลายอยู่ โอ้ อืม จุ่มพอ ยังดอกนี้ดอกพุด ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหมู่หลายๆพ่อน้องพ่อน้องเจ้านายเนาะ อันนี้ออกกระยอมกระเยี่ยมจ้ะเดี๋ยวเก็บซอยพ่อน้องเจ้านายกันด้วยจ้า โพนนี้เฮาบ่เคยทันเพิ่นเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะรอบนี้เฮาทันเฉย
นี่
หลายปีเลยจ้ะบ่ค่อยทัน ส่วนมากคนอื่นเพิ่นสิมาเอาก่อน พอตอนเฮามาเพิ่นบ่ออก แต่รอบนี้ เป็นของเฮาแล้วก็ดอกใหญ่พร้อม จักกะหมู่นี้ออกแต่ก่อนหมู่ผู้ ดอกเพิ่นใหญ่แล้วนี่
นี่
ถ้าเอาไว้มืออื่นสิซ้ำหน่วยไข่นะเพิ่นจะนายย่านบ่เนาะ เพิ่นใหญ่ซ่า ถ้าคนเห็นแล้วจักเป็นอย่างแห้งแต่ว่าใหญ่ซ่าหรือเป็นนะเฮาเฝ้า
ขามันอยู่ทางใด
ล่าสุดนั่งใส่เลย ถ้าเสียได้ขาเพื่อนน่ะเสียบมาให้เลยนะเพื่อนจะนายเนาะ เสียบจึกเสียบจึกใส่ดอกเพื่อนเลยแต่ย่านพ่อแม่พี่น้องเสียได้ขา แต่กับพ่อน้องเจ้านายก็เสียได้ขาพ่อน้องเจ้านายบ่ยอม ขุดลงไปจักน้อยแล้วค่อยงัดจ้ะให้ได้เงาที่สุด ถ้าสมมติว่าแม่น้องเจ้านาย อาหาคุดผู้เดียวนี่น่าจะ แทงเอาแต่ดอกเพิ่นจ้ะ น่าจะไม่ได้คุดฮอดปานนี้
อ้าว
โอ้ยมีใต้ ค่ะละบะ
ดอกมันแตก
อยู่ข้างใต้คือดอกเพิ่นไปเด็ก เพิ่งโผล่ เพิ่งโผล่เท่ากับใหญ่เลย
ผู้วิทดินกระดอกข้าวกำปั้นอยู่เลย
<laughs> เนาะ
นี่
ไป
นี่
เด็ก นี่จะนายเห็นอีกเลย เพิ่นยังบวิดดินซ้ำ ย่านแม่นของพ่อน้องเจนายว่าอยู่ดอกพ่อน้องเจนาย ถ้าเพื่อชีวิตดินระดอกเฮาก็ปั้นอยู่แหละ
อยู่ตั้งลึกเลยนี่
ไหน โอ้
ดอกออกใหญ่
ไม่เห็นเลย นี่ หากวิทเฮ้ยหากวิท ยังบวิดดิน ไปบัดนี้อยู่ใส่อีกอ๋อเหลือกระยมกระเยี่ยมแล้วจะปะปลายเลยเดี๋ยวให้พ่อน้องเจนายพูดเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานของเรากันเลยจ้า นี่ผลงานของเราค่ำคืนนี้ดอกน้อยก็มีดอกใหญ่ก็มีเนาะพ่อน้องเจนายเนาะครบจบในมื้อนี้เลยจ้ะนี่แม่น้องเจนายก็สิขอตัวลาได้จ้ะบัดนี้บ่แม่นหยังดอกเมื่อยแล้วจ้ะเมื่อยคุดเมื่อกี้บ่แม่พี่น้องก็เห็นเนาะแม่น้องเจนายคุด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนเฮาเมื่อนี่เฮาสิรับตาเมื่อเนาะเฮาสิบ่แนมข้างทางเลยเนาะพ่อน้องเจนายเนาะอยากฮอดที่นอนเลยจ้ะขณะนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วเฮาอยู่วังนี้ประมาณชั่วโมงกับนิดๆเด้อจ้ะนี่เอาเนาะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจนายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิพามันมานี่จ้า